สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามคำคนที่เขาขออยากดูว่า ท่อไทเทเนียม เจ เอส เนี่ยของแท้เนี่ยมันเป็นยังไง มีก็มีถามกันเข้ามาใน inbox เยอะอยู่นะครับ ว่าพี่ดูยังไงครับ อย่างนี้แท้ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ย ส่งมาหลาย ๆ อันส่วนใหญ่จะ เป็นของก๊อปนะครับ มีเพจอะไรครบหมดเลย วันนี้จะเป็นตัว เจ เอส ไทเทเนียมครับ เอ็ก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ห้าสิบ อันนี้จะเป็นของ Jazz จี อี นะครับ นี่นะครับสรีระของเขาเนี่ยจะแบบดูสวยงามนะครับ แบบจะตรงส่วน ความงอเนี่ยครับ จะเป็นองศาอย่างนี้ แล้วก็ขนาดตัวหม้อกับปลายเนี่ยครับ ระยะเนี่ยมันจะพอดีกัน ด้านเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาวัด dimension ของมันกันนะครับ ส่วนปลายเนี่ย โอเคเราวัดปลายกันเลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุด ห้า มิลนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า มิล ความยาวคร่าวๆนะครับ อ่านี้สุดไปนิดนึง เดี๋ยวเอาตัวหม้อก่อน ตัวหม้อคร่าวๆก็ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลครับ ตัวหม้อคร่าวๆ ความโตของตัวหม้อนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความยาว ความยาวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล ส่วนอันนี้เป็นส่วนของปลายนะครับ ส่วนตัวหม้อ สามสิบ สามร้อยมิลนะครับ สามร้อยมิล สามสิบเซน นี่นะครับ ก็ของแท้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เบามากครับ แบบนิ้วเกี่ยวได้เลยเนี่ย ยกเงี้ยสบายเลยครับ ด้วยสรีระของมันครับ คือจะมีส่วนปลายนะครับ จะเป็นขนาดนี้องศาประมาณนี้ ส่วนขอบเนี่ยจะเป็นฝา ตัวนี้จะเป็นตัวแรก ก็จะมีขอบประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ซ้ำฝาเป็นขอบแล้วก็เชื่อมกลับไป ขอบเนี่ยจะไม่เยอะนะครับ จะจะมีแบบลักษณะนิดเดียวเอง ขอบมันออกมานิดเดียว แล้วก็ส่วนตะเข็บเนี่ย รอยเชื่อมก็จะถือว่าสวยอยู่นะครับ รอยเชื่อมเนี่ยสวยนะครับ หูเหอจะเป็นไทเทเนียมหมด แล้วก็แป๊บเนี่ยจะเป็นดัด ดัดเอาครับ ไม่มีรอยคอดเลย ฝาหลังก็เช่นกันนะครับ ส่วนด้วยตัวตะเข็บตัวหม้อนี่ก็อาจจะเนี่ยก็เป็นโรงงานเชื่อมมาครับ ตะเข็บสวยงามแล้วก็หูหูก็เป็นไทเท ส่วนเรื่องเพจนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เพจจะไม่ใหญ่นะครับ เพจจะเล็กประมาณนี้ แล้วก็มีคำว่า เจ เอส อันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ ท่อมีรอยแค่นิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูสรีระกันว่ารายละเอียดกันว่า ตัวหม้อเนี่ยประมาณไหน เรามาชมสรีระของตัวท่อกันนะครับ เจ เอส นี่เป็นท่อไทเทเนียมที่สวยเลยนะครับผม นี่ครับ ขอบที่บอกว่าขอบมันจะไม่หนานะครับ ขอบมันจะแค่แบบนิดเดียวไม่กี่มิลนะครับ ขอบนะครับ แล้วก็รอยเชื่อม รอยเชื่อมนี่เนียนกริบเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเพลทนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ ก็เป็นเพลทไทเทเนียมยิงเลเซอร์เอานะครับ เรื่องเสียงนะครับเนี่ย เสียงเขาจะแบบใสๆ แป๊กๆ เสียงมันจะไม่เหมือนเลสนะครับ เวลาเราใส่ไปอ่ะ เสียงกระตกกระทบมันเลยดูเหมือนลักษณะว่ากังวานแน่นๆ นี่ครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ ก็เป็นรอยเชื่อม ตามนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบดูไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่งมาให้เราดูได้ครับ ชัดเจนครับ